ลมดีนะอากาศเย็น
แวะ
เย็นเย็น
เขาเรียกว่าอะไรแวะรับพลัง
<laughs> อะไรนะ
แวะรับพลัง
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาจารย์วีระมาแล้วครับวันนี้มารับพลังงานลมสดชื่นดีจังเลยนะครับ ทายดูที่ที่ไหนไม่ต้องทายแล้วเพราะอาจารย์เขียนไปแล้วว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้ ใช่ไหมนะครับประตูแดนอีสาน มีทะเลด้วยเฮ้ยทะเลสาบเป็นเขื่อนนะนี่เป็นเขื่อน มีภูเขานะครับ มีภูเขา ภูเขาคืออะไรทะเลคืออะไร ถ้าเขาเรียกภูเขาก็คือภูเขาก็คือ มันจะ พื้นดิน <laughs> พื้นดินที่มันโผล่มาจากพื้นดินที่มันสูงก็เรียกภูเขา ที่ล้อมรอบไปด้วยมีพื้นดินล้อมรอบด้วยเนี่ยเป็นภูเขานะ แต่ถ้า เอาแว่นออกดีกว่ามองเห็นไหม <laughs> ในแว่นกันแดดแต่ถ้า มันเป็นภูเขาแต่พื้นดินเนี่ยไม่มีแต่มีน้ำล้อมรอบเขาเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าเกาะ เขาเรียกว่าเกาะนะครับเขาเรียกว่าเกาะแปลกนะ เกาะกับภูเขาต่างตรงไหนรู้ไหม ต่างกันที่ว่า ล้อมรอบ ภูเขาเนี่ยมันเป็นอะไรถ้าเป็นพื้นดินล้อมรอบหรือมันมีพื้นดินบางส่วนเขาก็ยังเรียกว่าภูเขาอยู่ดี แต่ถ้าตราบใดที่มันมีน้ำล้อมรอบภูเขาเขาเรียกว่า เกาะ <laughs> แปลกนะก็เรียกว่าเกาะ เกาะก็คือมีน้ำล้อมรอบที่ลำตะคองตรงนี้ฝั่งนู้นยังไม่เคยไปเลยนะ มันไม่ใช่น้ำล้อมรอบแน่นอนถ้าน้ำล้อมรอบเขาจะเรียกว่าเกาะ ที่กรุงเทพอะจำได้ไหมที่จังหวัดนนทบุรี มันมีแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมมีแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จแล้วมันมีแม่น้ำเนี่ยมัน แตกออกเป็นสองแพร่ง และตรงกลางเป็นเกาะ เขาเรียกว่าเกาะเกร็ด จ<laughs> ริงไหมถ้าเกาะเกร็ดนั้น แม่น้ำ ไม่ล้อมอ่ะเขาไม่เรียกเกาะ เขาก็เรียกธรรมดาไปก็ไม่ได้เรียกเป็นเกาะเกร็ดนะเขาไม่เรียกเป็นเกาะนะคำว่าเกาะก็คือต้องมีน้ำล้อมรอบเขาเรียกเกาะ แต่ เราเคยเห็นในตามท้องถนนไหมเขาเรียกเกาะกลาง <laughs> ไอ้ นั้นก็ทฤษฎีนี้อาจารย์วีระไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้อันนั้นก็เรียกว่าไม่เกาะนะครับเกาะจริงๆหมายถึงว่าต้องมีน้ำล้อมรอบอันนั้นก็เรียกว่าเกาะ ถ้าใครเถียงอาจารย์วีระ คิดได้ไงว่าเกาะกลาง <laughs> ใช่ไหม เวลาเราข้ามถนนนะข้ามผ่านเกาะกลางไงเกาะกลาง สวัสดีครับทุกคนอ้าวอาจารย์วีระเดี๋ยวต้องหาอีกเครื่องนะ มาดูพี่น้อง อากาศเปลี่ยนอากาศเย็นๆนิดหนึ่งอาจารย์วีระอาจจะพูดถ้าพูดแรงๆอาจจะไอ2 วันแล้วนะ แต่เราไม่กลัวครับเรามีสเปตาในรูมอยู่ไหน สเปตา ฉีดตั้งตาฉีดตั้งปากไปเลยครับ สดชื่นนะครับสดชื่นเฮ้ยดีจังฮะคุณครูวิพรบอกว่านะครับสเปตานี้นะเป็นยาสามัญประจำบ้าน ใครมีปัญหาอะไรนะครับ แก้ปัญหาได้ทุกจุดทุกที่ด้วยสเปตาของเราอย่างเช่นไอฉีดเข้าไปดึมๆอย่างเช่นผิวหน้าห่อเหี่ยวนะครับไม่สดชื่นฉีดเข้าไปสดชื่นนะครับอย่างเช่น ตาฝ้าฟางนะครับขับรถกลางคืนมองไม่เห็นนะครับ ฉีดเข้าไปดึมๆนะครับหรือมีแมลงกัดต่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผลสดหรือแผลไม่สดก็ตามครับฉีดได้ตลอดเลยนะครับนี่ตัวนี้ครับ ดูแลอย่างดีพกติดตัวไว้นะครับ เราจะนึกถึงมันนะครับถ้าเมื่อเวลาเราเกิดปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับ การมองเห็นหรือเกี่ยวกับอวัยวะทุกส่วนของร่างกายของคนเรานะ ไม่รู้จะฉีดลดไข้ได้ไหมนะถ้าเกิดเป็นไข้นะ <laughs> ยังไม่เคย น่าจะได้อยู่นะเพราะว่ามันปรับทุกส่วนนะปรับทุกส่วนเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ ดีมากๆเลยฮะ คุณครูพิพรบอกว่าแก้สายตาเอียงสายตายาวสายตาหดสายตาสั้นสายตาทุกอย่างได้เลย
แก้ช่วย
ช่วยช่วย <laughs> ช่วยนะครับ มันช่วยบรรเทาและสุดท้ายมันจะเป็นปกติได้นะครับช่วย มีเสียงซิกมาด้วยทางฝั่งนู้นครับคุณลูกคุณหนูอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ก็เดินทางไปบ้านนะครับไปบ้านแม่ ก็เลยแวะมาสองที่แล้วว่าจะหาทำเลที่ไหนดีนะจะ ไลฟ์ ซะหน่อยนะครับเพื่อเราทำธุรกิจออนไลน์ก็ไปธรรมชาติธรรมชาตินะ ใ<laughs> ช่ไหมธรรมชาติธรรมชาติที่ไหนสวยๆงามๆนะครับ แวะได้เพราะเราไม่รีบร้อนนะ เพราะเวลาเป็นของเรานะครับให้ไปดูฝั่งนู้นทางนิดนะ ดูครับสวยไหมครับสวยไหมอาจารย์ชอบมากเลยนะ คิดว่า ที่จริงอยากจะซื้อพื้นที่ดินที่มีภูเขาแม่น้ำแบบนี้ครับแต่ที่นี่เขาไม่ขายครับมันเป็น ของรัฐบาลของหลวงนะครับ มันเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ สวยไหมสวยนะครับ แต่จะมีพื้นที่แบบนี้ที่ภาคใต้มีเยอะนะภาคใต้มีเยอะนะภาคใต้มีเยอะแล้วก็น่าจะเป็นที่ กาญจนบุรีก็พอมีนะครับแล้วก็ที่ สัตหีบนะครับก็สวยนะครับ แต่ใจเวลาตรงนี้มันเป็นที่ที่สวยงามแต่ว่า มันมีซื้อไม่ได้นะครับต้องมาเที่ยวแบบนี้ แล้วก็ สักวันหนึ่งอะเราก็ไปหาสิ่งที่เราชอบเรารักกันแบบนี้แหละครับนี่สวยไหมสวยไหมสวยไหมดูวิวก่อนนะดูวิวก่อน หมุนไปก่อนหมุนไปก่อนวันนี้ไม่ก็มีอะไรมากครับเพราะว่า เราจะประสบความสำเร็จต่อเมื่อเราทำสิ่งที่เรารักนะครับมีความสุขนะครับ พอมาตรงนี้อาจารย์วีระ ไอหายไออะไรไหม ถ้าใครป่วยๆอาจารย์วีระเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรที่มันรู้สึกไม่ค่อยดีแต่ต่อ ร่างกายหรือเริ่มจะป่วยเนี่ยให้เที่ยวครับพอเที่ยวหาย <laughs> มารับพลังงานธรรมชาติหายเลยครับหายเลย โอเคโอเคอ่ะสวัสดีครับพี่น้องพวกเรากำลังเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ดูว่ามีใครบ้างครับหนึ่ง
ไปนั่งดีๆได้
อะไรนะ
นั่งลง
อ่ะแล้วคุณหนูหมุนไปได้เลยครับหมุนได้เลย มาเข้ากล้องด้วยกันไหม บอ <laughs> แป๊บนึงครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาในฟังอาจารย์วีระในวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์วีระก็จะพูดแชร์ประสบการณ์บางอย่างที่อาจารย์วีระ ได้ใช้สินค้าแล้วก็จากประสบการณ์ชีวิตในการทำงานมา30 ปีนะครับ31 ปีแล้วปีนี้ ไวจังเลยนะครับ ไวจังเลย ดูกล้องว่าวิวสวยไหมค่อยๆปรับวิวด้วยกันนั้นเรามีฝ่าย <laughs> นะครับปรับวิวทิวทัศน์นะครับอาจารย์วีระนั่งเฉยๆนี่นั่งเหมือนโขดหินตอนนี้นะ โขดหินอย่างดีเลย เต็มที่เลยอะเต็มที่เลยโขดหิน สบายสบายเลย เดี๋ยว มีแว่นหลาย คันเหลือเกินนะ แป๊บหนึ่งอาจารย์วีระจะสวัสดีพี่น้อง ทุกคนที่เข้ามาไม่ว่า เพิ่งจะเข้ามาดูอาจารย์วีระเป็นครั้งแรกยินดีต้อนรับเป็นพิเศษนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีมาดามดาเพิ่งเห็นตรงนี้นะครับ เพิ่ <laughs> งเปิดตรงนี้นะครับ สวัสดีน้องดาวครับน้องดาวเหมือนดาวเลยค่ะพอเที่ยวแล้วได้พลังงานใช่ไหมน้องดาว สวัสดีครับมาดามแป้งนะครับมาดามแป้งพันล้านชื่อดีมากเลยครับน้องคุณปรับวิวเรื่อยๆนะ อาจารย์วีระจะกำลังอ่านว่าใครเข้ามาบ้างสวัสดีครับสวัสดีนะครับ บรรยากาศดีจังอาจารย์วีระใช่ครับอาจารย์กียัง คนที่เข้าก่อนหน้านี้ไม่รู้เป็นใครบ้างนะไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดอาจารย์วีระไม่ทักทาย ก็ ถือว่าอาจารย์วีระก็ดูย้อนหลังแล้วกันนะทักทายมานะครับดูย้อนหลังแล้วกันสวัสดีครับน้องตาลนะ น้องตาลร้านสวยมากเลยที่นนทบุรีเดี๋ยวอาจารย์วีระสักช่วงหนึ่งอาจารย์วีระจะแวะไปเยี่ยมนะครับ อยู่ใกล้ๆอาจารย์วีระนะอาจารย์วีระอยู่พระราม 5นะครับพระราม 5คิดว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลน้องตาลเท่าไหร่นะเพราะอยู่นนทบุรีเหมือนกันนะครับ เอาละทีนี้ <laughs> <laughs> สวยแล้วมั้งโอเคแล้วนะบรรยากาศดีแล้วเอาละทีนี้ วันนี้อาจารย์แชร์ประสบการณ์ในเรื่องการใช้สินค้าแล้วก็ความรู้สึกดีๆนะครับความรู้สึกดีๆในการทำงานออนไลน์นะครับ งานออนไลน์แล้วก็ที่ได้เลือกแบรนด์นพเก้านะเหตุผลอย่างไรบ้างแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ แต่ ชีวิตของอาจารย์วีระที่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือรักอิสรภาพครับมีความฝันและแรงบันดาลใจ เมื่อวันสองวันอาจารย์วีระได้ทำแผนภาพความฝันใหม่กับลูกคุณหนูนะครับ แผนภาพความฝัน ก็คือมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้เมื่อเรานะครับ ทุกคนแหละมีการที่ว่าทำแล้วไม่ได้ดั่งใจนะครับท้อแท้ห่อเหี่ยวมันมีมากมีน้อยมีทุกคนแหละนะครับมันมีทุกคนแต่ถ้าเกิดเรานึกถึงนะครับรางวัลความฝัน สิ่งที่เราต้องการนะครับแรงบันดาลใจที่เราต้องการ แล้วเราจะรู้สึกว่าฮึดขึ้นมาเอ้ยเรายังไม่ทำฝันให้เป็นความจริงเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็เพราะฉะนั้นเราตกแต่งภาพความฝันนะก่อนอาจารย์วีระทำแบบนี้มานานแล้วนะมานานแล้วแล้วก็ได้ดั่งใจฝันจริงๆนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มาเตือนใจเราอะนะครับ มหาเศรษฐีหรือผู้ประสบความสำเร็จทั้งโลกนะครับเขาก็ทำวิธีนี้เดียวกันนะครับ ตั้งเป้าหมายแล้วก็มีแผนภาพความฝันนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจอันแรงกล้าที่เราอยากจะมีอยากจะได้มันขึ้นมานะครับแล้วเราทำตามแผนทำตามความฝันนั้นโดยนะครับลงมือทำตาม step นะครับแล้วก็ย่อยรายละเอียดในความฝันนั้นออกมานะเป็นรายวันเป็นรายสัปดาห์เป็นรายเดือนและเป็นรายปีออกมานะครับแล้วก็เราก็พิชิตมัน ที่ผ่านๆมาอาจารย์วีระก็ได้ทำมันสำเร็จมาแล้วแต่ที่มันไม่สำเร็จแบบยั่งยืนหรือเดินหน้าไปตลอดเนี่ยเพราะว่า งานที่อาจารย์เลือกเนี่ยมันเป็นงานที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ อันที่ผ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนั่นเป็นประสบการณ์นะครับคืออะไรก็ตามที่เราฝากความหวังให้กับคนอื่นแต่เราทำงานเต็มที่เพื่อตอบโจทย์ความฝันของเราเนี่ยนะครับที่เชื่อไหมอาจารย์กำลังที่จะมีเป้าหมายตอนนั้นนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจกำลังพุ่งมากนะครับกำลังพุ่งอยู่ตลอดไม่ว่าธุรกิจมัน drop แต่อาจารย์วีระก็ดิ้นรนเข้าไปอีกเข้าไปอีกไปอีก ก็เลยมีความฝันจะซื้อรถเฟอร์รารี่นะครับ <laughs> ก็ไปทดลองขับนะครับ ไปดูก่อนนะเฟอร์รารี่ไปดูแล้วก็ อะไร i8 นะครับ i8 ก็ทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าเราอยากจะได้เนี่ยเราไปสัมผัสมัน นะครับสัมผัสมันพอสัมผัสมันเราจะมีแรงฮึดขึ้นมาเฮ้ยเราต้องซื้อให้ได้ นะครับ ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาอาจารย์วีระ จะซื้อเบนซ์สปอร์ตนะครับก็ซื้อมาได้แล้วนะครับซื้อมาได้แล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันจะต้อง ขายไปในที่สุดที่เราเดินทางไปจุดที่มันทางตันแต่นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่คนที่มีความฝันเนี่ยยังไงมันก็ มาได้อีกนะครับยังไงก็มาได้อีกเพราะคนเราเนี่ย มันอยู่ที่เนี่ย ความคิดนะครับอยู่ที่ความคิด ความจินตนาการของเรา คนไหนที่จินตนาการนะครับบ่อยๆซ้ำๆนะครับแล้วทำซ้ำๆพูดบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆจินตนาการบ่อยๆนะครับ ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยมองเห็นมันมานะครับตอนนี้แผ่นภาพความฝันของอาจารย์ก็ไปติดที่ทางเข้า ประตูบ้านนะครับประตูห้องนอน พอเดินไปขึ้นบันไดเห็น พอเดินเข้าห้องทำงานเห็น นะครับ ก็เตือนทุกวันนะครับเตือนไปติดที่มันมองเห็นได้ง่ายนะครับแล้วก็ขนาดแผ่นภาพความฝันเนี่ยบอกให้นะตกลงอาจารย์พูดเรื่องแผ่นภาพความฝันเนี่ย ขนาดของภาพความฝันของเราเนี่ยมันต้องใหญ่ แล้วมันต้องสวยถ้าดูแล้วมันเอะเตะตา นะครับ เชื่อไหม เมื่อเราดูมันทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแรงบันดาลใจมันเกิดแล้วมันจะเกิดความเป็นจริงขึ้นมานะครับ อาจารย์วีระตั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับปี 2500 นี่ 64 ใช่ป่ะ64 นะครับ64 ปลายปีนี่ครับตั้งเป้าหมายว่าจะออกรถสักอีกหนึ่งคันนะครับ <laughs> แล้วก็อีกสักหนึ่งคันนะครับเพราะเพื่ออะไรเพื่อเติมเต็มความฝันให้เป็นความจริง นะครับเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอาจารย์วีระนะครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับแต่ขอให้ลงมือทำนะครับลงมือทำเราตอนนี้เราเลือกงานที่ถูกต้องแล้วเพราะระบบงานที่เรากำลังทำตอนนี้นะครับถ้าเกิดเลือก แบรนด์นพเก้าเราเป็นบริษัทจัดจำหน่ายนะครับ <laughs> นั่งดีไหมครับ <laughs> ผู้ควบคุม เราเป็นบริษัทจัดจำหน่ายเพราะฉะนั้นระบบเป็นของคุณคนเดียวนะครับ เราเป็นผู้จัดจำหน่ายเราจะวางระบบจัดจำหน่ายที่ไหนก็ได้ไม่มีใครมาบังคับเรา นะครับ และสินค้าของเราก็เป็นสินค้าคุณภาพควบคุมด้วยคุณครูพี่พรนะครับเป็นผู้ผลิต เราเป็นผู้จัดจำหน่ายเพราะฉะนั้นระบบไม่ล่มแน่นอนถามว่าวันนี้บางคนสงสัยว่าถ้าคุณครูพี่พรไม่อยู่จากโลกนี้ไปล่ะ <laughs> เชื่อไหมมันมีทีมผู้บริหาร แล้วก็พวกเราเก่งๆแล้วเพราะมันอยู่มา4 ปีแล้วไม่ต้องกลัวครับถ้าเป็นสินค้าดียังไงมันก็ไปต่อเราเคยเห็นยกตัวอย่างไหม บางครั้งบางคราวเนี่ย ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อมีแม่ พร้อมหน้าพร้อมตา อยู่ๆพ่อจากไปหรือแม่จากไปคิดว่าชีวิตยังอยู่รอดไหมยังอยู่รอดบางทีดีกว่าเดิมอีก <laughs> ยังดีกว่าเดิมอีกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการบริหารจัดการของครอบครัว มันทำให้มีผู้คนนะครับเป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่ยังอยู่หรือเป็นลูกเนี่ย ก็รับผิดชอบในการที่จะดูแลหน้าที่ต่อไปได้ ไอตอนที่อยู่คบกันเหมือนกับว่าถ้าขาดใครคนหนึ่งคงไม่ได้ที่จริงไม่ครับเพราะฉะนั้นเราจะไปกลัวเรื่องนี้นะครับบางคนว่ากลัวอ๋อคุณครูพี่ปอนมีของปลอมอยู่ทั้งในร่างกายหมดเลยใช่ไหม จะไปวันไหนแล้วธุรกิจจะมั่นคงไหมไม่ต้องไปคิดนั่นครับยังไงก็มั่นคงนะครับยังไงก็มั่นคง โอเคนะทีนี้ถ้าเกิดบริษัทมั่นคงแล้วสินค้าดีมีคุณภาพแล้ว เหลือแต่เราครับมั่นคงไหมคราวนี้จริงไหมเหลือแต่เราแล้ว <laughs> เหลือแต่เรามั่นคงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นคงก็คือเราก็ต้อง คิดค้นนะครับคิดค้นความฝันของตัวเองนะครับให้ได้แล้วก็อยู่บรรยากาศนะครับอยู่บรรยากาศของผู้ประสบความสำเร็จเรียนรู้ต่อเนื่องอย่าหยุดการเรียนรู้นะครับและอย่าหยุดอยู่ในบรรยากาศไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับเรายังคงอยู่นะครับดูทิวทัศน์ธรรมชาติไปต่อไปชอบอะไรให้ไปอยู่ตรงนั้นได้เรื่อยๆนะครับอาจารย์วิรัตเนี่ยชอบรับพลังงานธรรมชาติชอบเที่ยวพูดง่ายๆกันเมื่ออยู่บ้านแล้ว อะไรอ่ะมันไม่สมองมันไม่เปิดอ่ะ <laughs> นะครับ สมองหาเรื่องออกนอกบ้านยิ่งออกไกลๆเดี๋ยวออเดอร์มาเต็มก็ดูดิยิ่งออกไกลๆแบบนี้นะครับ
วันนี้
<laughs> มาแล้วใช่ไหม
ช่วงเที่ยง
วันนี้มาแล้วนะครับ <laughs> โทรมาแล้วว่าสินค้าหมดแล้ว นะครับ
สาขาสอง
ที่สาขา2ที่ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษอาจารย์วีระมีสองสาขาเลยนะ ที่บ้านลูกคุณหนูนะครับแล้วก็ในเมืองอีกหนึ่งสาขาอาจารย์วีระมีกันเอานะครับ มีไอ้ป้ายไวนิลแล้วก็มี shelf นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับที่มาเยี่ยมนะครับให้ได้ รับรู้เรื่องสินค้าแล้วก็มีแคตตาล็อกอาจารย์วีระมีแคตตาล็อก เป็นแฟ้มนะเป็นแฟ้มเปิดชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยากอะไรมากมายหรอกครับ ถ้าใช้ดีปากเสียงของชาวบ้านนี่สุดยอดมากครับ เดี๋ยวหมดโควิดเนี่ยอาจารย์วีระจะ ขยายจังหวัดตอนนี้อุบลก็เริ่มแล้วครับอุบลราชธานีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้มันเป็นโควิดรุนแรงเรามาจากกรุงเทพบางทีถ้าเกิดไปเข้าบ้านที่เขายังไม่รู้จักเราคุ้นเคยพอ <laughs> ก็อาจจะระแวงได้ก็เลยว่าตอนนี้เข้าจำญาติที่คุ้นเคยก่อนนะครับคุ้นเคยก่อนก็เลยว่าตรงนี้นะครับยังไงเสียเนี่ยสินค้าของเราดีแบบนี้นะครับ เดินต่อนะครับแล้วก็ขยายไปขยายไปและทีนี้ต่อไปก็เหมาะกับอาจารย์วีระนะครับ เที่ยวไป ช่วยเหลือผู้คนในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพไปนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็มีรายได้เสริมเข้ามาสุดท้ายอาจารย์วีระก็เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับชอบอยู่แล้วการเที่ยวนานๆเข้าก็เดี๋ยวก็ลงไปต่างจังหวัดตรงภาคถึงภาคใต้เดี๋ยวต่อไปจะไปที่เกาะยอภาคใต้ใช่ไหม <laughs> ที่แหลมสมิหลา ที่สงขลาแล้วก็ที่ ภูเก็ตที่อะไรที่กระบี่สวยๆนั่นเลยนะครับที่นั่นสวยๆนั่นเลย แล้วขยายเข้าไปขยายเข้าไปขยายไปเที่ยวไปเรื่อยต่อไปก็เที่ยวทั่วไทยนะครับ <laughs> เที่ยวทั่วไทยจริงไหม เราก็อิสระภาพในเรื่องการท่องเที่ยวอิสระภาพเรื่องเวลานะครับแล้วก็ค่ำไหนนอนนั่นนะครับ <laughs> ค่ำไหนนอนนั่นใช่ไหมนกขมิ้นเหลืองอ่อนสวัสดี <coughs> สวัสดีครับน้อง <coughs> เริ่มไอ น้องอ้อครับน้องอ้อสวัสดีครับน้องอ้อสวัสดีครับน้อง <laughs> อยู่ศรีสะเกษนะครับอ้าวลูกคุณหนูอยู่ศรีสะเกษครับอยู่ศรีสะเกษครับน้องสรัญญานะครับอยู่ศรีสะเกษครับสรัญญาชื่อเล่นชื่ออะไรนะ น้องออนใช่ไหม อาจารย์วีระเรียกน้องหมดเลยแล้วเพราะว่าน่าจะอาจารย์วีระน่าจะเป็นรุ่นพี่เกือบทั้งหมดแล้ว
ออนเป็น CEO ศรีสะเกษเหรอ
น้องออนเป็น CEO ศรีสะเกษเหรอ
วิไล
สวัสดี สวัสดีครับน้องปูนครูปูนนะครับมา ครูปูนนะครับ <laughs> น้องแอนนะครับสวัสดีครับน้องแอน สวัสดีครับสวัสดีคุณคนนี้ก็เข้ากันมาหลายคนนะครับ เดี๋ยวลูกคุณหนูค่อยๆเลื่อนภาพไปดูวิวใ
ค่ะ
ห้น้องๆพี่ๆชมกันบ้างครับ <laughs> ฟังเสียงอาจารย์วีระไปเรื่อยๆครับ <laughs> นะครับอาจารย์วีระวันนี้เมื่อกี้พูดแล้วนะครับ ชีวิตเราก็คือตอบโจทย์ความฝันนะครับเกิดมาแล้ว นี่คือสำหรับอาจารย์วีระเป็นอย่างนี้ เชื่อว่าทุกคนนะครับ ต้องการมีอิสรภาพนะครับ อย่างน้อยๆคนเรามีความหวังนะครับความหวังของเราสิ่งที่เราต้องการค้นหาให้เจอว่าเรามีความหวังอะไรบ้างนะครับความหวังรางวัลนะครับเชื่อว่าทุกคนต้องการรางวัลนะครับรางวัลตอบแทนนะครับไม่ว่ารางวัลนั้นให้กับตัวเองรางวัลนั้นให้กับ พี่น้องหรือเป็นพ่อแม่หรือเป็นลูกหรือเป็นหลานนะครับรางวัลที่เราอยากจะมีอยากจะได้เมื่อเราประสบความสำเร็จ <coughs> ในการงานหรือในชีวิตแล้วเนี่ยเรามอบรางวัลให้ได้กับทุกๆคนเลยนะครับ ความหวังรางวัลนะครับ <laughs> และครอบครัวแน่นอนแหละชีวิตเรานะครับ มันจะไม่มีความสุขสมบูรณ์ถ้าครอบครัวเรานะครับไม่อยู่อย่างไม่มีความสุขนะครับความสุขจากครอบครัวมาจากด้านใดด้านไหนบ้างนะครับก็คือ ในครอบครัวของเราเมื่อเรามีความสุขชีวิตที่สมดุลนะครับเรา ต้องมี3-4 สิ่งนี้ที่มากพอคือ1มีเงินที่มากพอนะครับ เงินที่มากพอก็ financial นะครับเงินที่มากพอคำว่าเงินมากพอคืออะไรครับ เงินมากพอคือเรานะครับมีใช้ไม่หมดแล้วอยากต้องการจะซื้อสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ยเราสามารถซื้อได้โดยไม่ต้องดูราคา นะครับนั่นเงินมากพอนะนี่กำลังพูดถึงครอบครัวครับครอบครัวที่สมดุลเนี่ยเราต้องการอะไรบ้างครับเงินมากพอเมื่อมีเงินมากพอแล้วเรามี time เวลาที่มากพอ นะครับเวลามากพอเราอิสรภาพในเรื่องในการที่จะไปท่องเที่ยวหรือไปจับจ่ายใช้สอยหรือไปไหนก็ได้เขาเรียกว่าอิสรภาพเรื่องเวลานะครับมีเงินมากพอมีเวลามากพอนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกข้อนึงก็คือมี สุขภาพ สำคัญไหมสุขภาพเรามีพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับมีเงินมากมีเวลามากสุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้นะครับสุขภาพยิ่งสำคัญกว่าอย่างไรทุกอย่างแต่ก็ทุกๆอย่างเมื่อชีวิตที่สมดุลเนี่ยก็มาพร้อมๆกันครับทั้งเงินทั้งเวลาและสุขภาพนะครับแล้วที่เหลือนะครับสิ่งที่เราต้องการมันจะค่อยเข้ามาเองอัตโนมัติจริงไหมใช่ไหมจะเข้ามาเองอัตโนมัติเลยอย่างอื่นที่เราความฝันที่เราต้องการเนี่ย ต้องการรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านจะไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าการทำบุญไม่ว่าจะในเรื่องช่วยเหลือสังคมนะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรสิ่งที่เรารักที่เราชอบนะครับอย่างเช่นอาจารย์วีระรักเล่นดนตรีหรือชอบในการแต่งเพลงหรือในการทำอะไรการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันก็อิสระภาพทุกเรื่องแล้วนะ จริงไหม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 เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ ความฝันนะครับเราต้องมุ่งมั่นในการลงมือทำในลงมือทำวันนี้นะครับเราเลือกใน การทำออนไลน์ในการทำออนไลน์เนี่ยเป็นการทำงานที่นะครับยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ปี64นะครับโค้ชทุกโค้ชนะครับ ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับที่เขาได้ทำออนไลน์กันมาเขาบอกว่าปีนี้เลยครับมันเป็นปีที่โดดเด่นที่สุดและเป็นปีที่ใครก็ตามนะครับที่อยู่หน้ากล้องแบบนี้ครับไลฟ์สดแล้วก็มีชีวิตที่ไร้สไตล์แล้วค้นหาตัวเองให้เจอว่าเรานะครับชอบอะไรทำอะไรชอบอะไรอยู่ตรงไหนแล้วเราจะเป็นที่ที่ผู้คนติดตามถึงตอนนั้นแหละครับผู้คนติดตามถ้าเรามีสินค้าในมือดีๆถ้าเรามีการบริการดีๆนะครับเราก็จะมีผู้ติดตามมากขึ้นมากขึ้นช่องทางในการไลฟ์สดต่อไปมันไม่ใช่เฉพาะ Facebook อย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็มี TikTok ด้วยนะครับแล้วก็มีใน Lazada ก็สามารถไลฟ์สดได้และ Shopee แต่ต่อไปยังมีอีกหลายๆแหล่งในการที่จะไลฟ์สดเมื่อต่อไปเราไลฟ์สดแบบนี้เราจะตั้งกล้องเป็น10 10เป็น20ช่อง <laughs> นะครับ ในประเทศจีนทำแบบนั้นแล้วนะครับเป็น10 10ช่องแล้วเป็นร้อยๆช่องต่อไปนะครับเราพูดทีเดียวครับยิงสื่อออกไปได้ทั่วโลกนะครับแต่วันนี้ ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเราจะยิงสื่อออกไปกี่ช่องกี่ช่องก็ไม่มีความหมายใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องฝึกครับฝึกฝนพอฝึกฝนแล้วเราจะพัฒนาตัวเราขึ้นมาแล้วจะมีคนที่หลงรักชอบเรานะครับไม่มากก็น้อยแหละถ้าเกิดเราทำงานไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีช่องทางอีกเยอะเลยตอนนี้ใน TikTok ของอาจารย์วีระนี่ก็ ผู้ติดตามก็ประมาณ 1,400 คนแล้วนะ <laughs> นี่จริงไหมจริงไหมผู้ติดตามนะครับแต่ยังไลฟ์สดไม่ได้เขาบอกว่าอายุไม่ถึง18 <laughs> โอ้ยกำลังหนักใจอยู่นะมันดูยังไงว่าอาจารย์วีระไม่ถึง18ด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยไปค้นว่าใครรู้บ้างก็เมื่อวานก็ ไปค้นใน Google ก็มีผู้สอนบอกว่าให้ไป พิมพ์ที่ Facebook นะ Facebook TikTok มีด้วยนะ ในการบริการว่า TikTok Live Thailand อาจารย์วีระ ไปคุยไปตรงนั้นแล้วนะครับไปให้ข้อมูลตรงนั้นแล้วว่าอาจารย์วีระยังไลฟ์สดไม่ได้ ก็เลย ในความรู้ที่ไปฟรีๆเนี่ยมีเยอะมากตอนนี้นะเพราะใน TikTok เนี่ย ก็มีคนสอนเยอะและใน YouTube ก็มีคนสอนเยอะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในโลกออนไลน์นะครับเราไม่ต้องกลัวเลย เราไม่รู้อะไรครับคีย์เข้าไป สงสัยอะไรคีย์เข้าไป สุดท้ายเราจะได้คำตอบ แล้วมีเพื่อนเต็มเลยเพราะฉะนั้นให้เรานะครับเป็นเพื่อนนะครับเราอยากจะทุกคนนะเรามาดูว่าวันนี้นะครับมาดูเทคนิคการขายนี่นะเทคนิคการที่จะติดตามหรือเทคนิคในการที่จะให้ผู้คนวิ่งเข้าหาเราทำไง เราต้องชื่นชมผู้คนครับ เราต้องไปกดไลค์ให้เขาเราให้หัวใจเขาติดตามเขาคนที่เก่งๆนะครับ เอาคนเก่งๆก่อนใช่ปะเพราะอะไรเพราะเราตามคนเก่งเราจะเก่งและคนไม่เก่งเราก็ช่วยกันด้วยก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกครับเราไปตามเขาก่อน เราไปทักทายเขาสุดท้ายเขาก็ทักทายเรา แบตเหลือที่บ้านเปอร์เซ็นต์นะกดนั้นออกหน่อย พอจะจบแล้วเชื่อไหมต่อไปเรานึกถึงเราเด็เราต้องการให้ผู้อื่นติดตามเราใช่ไหม เราต้องการให้ผู้อื่นซื้อสินค้าเราใช่ไหม แล้วเราอ่ะ ให้อะไรแก่เขาบ้าง ง่ายๆเลยกันเราให้ที่ไม่ต้องใช้เงินน่ะ หลายคนยังทำไม่ได้เลย <laughs> ให้ที่ไม่ต้องใช้เงินให้ใจอ่ะให้ใจอ่ะให้กันไปก่อนให้ใจกันไปก่อนสุดท้าย เขาเฉยใช่ป่ะเราทักกันไปหลังไมค์ <coughs> ใช่ไหมทักกันไปสุดท้ายเขาก็ติดตามเราเขาก็รู้จักเราก็แลกเปลี่ยนกันสุดท้ายเราก็ได้ความรู้มาแล้วได้สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นอีกเยอะเลย <coughs> โอเคครับพูดมากจะไอแล้วเจ็ดข้อเล็กดีๆนะครับ ถ้าเป็นน้ำแร่ครับสดชื่นติดตั้งหน้าเลยครับ <laughs> นะ
ครับ
อะไรนะโอเคเราจบแล้วครับสวัสดีพี่น้องก่อนนะจบแล้วนั่นคือวันนี้ก็ให้เทคนิคไปหลายเรื่องเลยนะครับ ก็บอกว่าเราจะไลฟ์มากๆไม่ได้ครับเพราะว่า เฟซบุ๊กบอกว่าประมาณ30นาทีนะครับน่าจะถึงแล้วนะ30นาทีถึง40นาทีมากกว่านั้นเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเปิดการมองเห็นเพราะเรายังเป็นน้องใหม่อยู่นะครับถ้าเกิดเป็นคุณครูพี่ปอนไลฟ์2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ไม่ว่าอะไรครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับน้องหยงนะครับ น้องหยงไหมอ่านผิดไหมอ๋อหยิบยอยักษ์งองู
25 นาทีเสร็จ
<laughs> กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
25 นาที
สวัสดีครับพี่สงนะครับสวัสดีครับพี่สงเยอรมันนะครับเยอรมันตอนนั้นเยอรมันหนาวไหมครับเยอรมันครับคนไทยอยู่ในโลกนี้รู้สึกเป็นอันดับ3นะของโลกนะคนไทยอยู่ที่นั่น อันดับหนึ่งคืออเมริกานะครับอันดับหนึ่งอเมริกาถ้าอาจารย์วิรัตจำไม่ผิดนะความรู้เหล่านี้ก็มาจากไหนมาจาก TikTok ครับมาจาก TikTok ไอ้ TikTok นี่ดีนะ เชื่อไหม TikTok นี่ดีตรงไหนรู้ไหม เหมาะสำหรับคนที่ เอาเนื้อ เราเข้าใจไหมเวลาบางคนเนี่ย เวลาฟังอะไรเนี่ยขอเนื้อเนื้อน้ำไม่เอา TikTok ครับ TikTok นี่มันจะคัดเนื้อเนื้อ1 นาทีบ้าง15 วิบ้าง <laughs> เนื้อเกินไปแล้วไม่เกิน3 นาทีครับมันเนื้อทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นใน TikTok เนี่ยมีความรู้เยอะนะครับดีมากครับดีมากนะครับ สวัสดีสวัสดีคนครับที่เข้ามาสวัสดีนะครับสวัสดีน้อง หยกครับน้องหยกสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับน้องหยกโอเคครับสวัสดีครับคุณชาตรีครับชาตรีถ้าเกิดไม่ทักทายใครก็ สวัสดีครับ น้องอุ้ยนะครับน้องอุ้ยมีใครบ้างใครบ้างครับถ้าเกิดไม่ทักทายก็อาจารย์วีระขออภัยด้วยนะครับ โอเคว่าเอาไว้แค่นี้นะครับวันนี้ก็น่าจะทุกคนได้รับพลังงานธรรมชาติพร้อมๆสวัสดีครับพี่วิไลจากธรรมชาติตรงนี้ไปด้วยพร้อมๆด้วยกันนะครับวันนี้อาจารย์วีระก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะครับก็พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้น่าจะเจอตามทุ่งนาครับ <laughs> ตามทุ่งนาวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่ได้มาฟังอาจารย์วีระครับทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนก็สามารถที่จะไปสู่ความฝันที่เราต้องการได้ครับรักในสิ่งที่ทำพยายามทำให้ถึงที่สุดเมื่อสะดุดอย่ายอมแพ้นะครับมุ่งตั้งใจแน่วแน่อย่างสร้างสรรค์ลงมือทำทุกวันจะสำเร็จถ้าไม่สำเร็จอย่าล้มเลิกเย้ อาจารย์วีระไปแล้ว